อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับ ก็เป็นเว็บทาร่าโซนเว็บสุ่ม Rov เจ้าใหญ่ที่สุดนะครับ การันตีรับ ไอ ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ล็อกอินรับเครดิตวันละห้าเครดิตนะครับ เติม หนึ่งร้อยห้าสิบ รับเครดิตคูณสองนะครับผม ก็จะมีการสุ่มคูปองนะครับ แล้วก็เป็นการสุ่ม skin rare นะ การสุ่ม skin rare นี่ก็คือยกไปทั้ง ไอ ดี เลยนะครับผมแค่ เก้าสิบเก้า เครดิตเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมมาลองสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าจะได้ skin อะไรเนาะ ปึ๊บ อื้อหือ ได้เป็น skin ของยานนะครับผม ทันจิโร่นะ ไอ ดี ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปเข้าเกมได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวผมไปดู skin ในเกมนะครับ ว่าจะสวยไหม นี่ยานนะครับ ก็เป็น skin สวยๆแบบนี้นะครับผม โอเค ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์ได้เลยนะครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม TONG PJ Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Aov Mode Carano Chess นะครับผม ก็วันนี้ก็กดมากับพี่ในกิลด์นะครับ ห้องตึงๆเลยเนี่ย อันดับ เก้าสิบ เนี่ย ตึงๆกันเลยนะครับวันนี้ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเป็น combo นะครับ สี่ Element นะครับ สาม Demon Hunt เนาะ แล้วก็ สอง Fallen หนึ่ง มานะครับ ก็น่าจะเป็นที่ น่าจะเป็น combo ที่โอเคนะ สำหรับ combo นี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะ work ได้แค่ไหนเนาะ ก็ต้องดูตาม item ด้วยนะครับผม โอเค วันนี้ก็จะมีแฟรงค์ มีพี่แบงค์นะครับ มีพี่เบนซ์นะ สามสี่ คนนะครับ กดมาด้วยกันนะ กดดักกันเองประมาณนั้นครับ ก็สไตล์เดิมครับ อยากทำคลิปไง คอนเทนต์อีกแล้ว จะรอดอีกไหมครับ บอกเลย <laughs> เจอห้องตึงๆแบบนี้ก็อาจจะยากๆหน่อยเนาะ โอ้โห ไอเทมยิ่งไม่เข้าด้วย ก็เหมือนคนดูจะให้ผมเน้นที่ช้างนะแต่ ตัวของสอง Fallen เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าต้องเล่นตัวอะไรผมจำไม่ได้ ผมจำได้แค่สอง Fallen น่ะ แต่ผมอาจจะเล่นแก๊กนะเพราะว่าแก๊กเนี่ย มันจะได้ตัวของ Guardian เข้าไปช่วยตัวของ ช้างนะครับ ไปช่วยเรื่องเรื่องของช้างนะเด้งเลือดนะครับโอกาสเด้งเลือดเนาะ สอง Guardian ผมว่าก็ถือว่าโอเคนะโอ้โหผมน่าจะสู้ว่ะเกมนี้ โอ้สู้กันแค่สองบ้านโอ้ผมน่าสู้มากเลยอะ แต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับ ไอเทมมันไม่ให้ไงแต่ถ้าเป็นไอเทมโอ้โหสมุดเขียวไกอาเมื่อกี้ ผมสู้ละ
Future of Mist Island is in my hands.
หายาผมสองด้วยเมื่อกี้โอ้แต่บ้านแรกนี่สู้ยากนะ ผมว่าผมสู้เขายากอะ และเจอบ้านแรกด้วย คาถาใบ้นะก็ ของเขาก็แย่นะแต่ถ้าผมได้ไกอาก็คือจะ work กว่านะครับ เน้นที่ช้างเหรอทำช้างสามดาวอย่างนี้ใช่ไหม จะไหวเปล่าแค่นั้นแหละ ผมไม่ได้คิดอะไรเลยเนี่ยอยากรู้ว่ามันจะไหวไหมแค่นั้นเองนะครับ มาครับผม โอ้ช้าง ถือว่าได้อยู่นะมาเร็วด้วย ขาดซิลกับแอสเซนกานะครับ
I'm crazy, like a fox.
ผมบอกเลยนะตัวสุดท้ายเนี่ยจะออกช้ามากคือแอสเซนกานะครับ เอาดีครับโอ้โหสู้ฮายาไม่ได้แบบนี้ ฮายา ไหลหมดเลย และเลือดร้อยไปเจอกันเองนะครับ เหลือจะเชื่อเลยช็อตนี้ มาหมดแล้ว ยัดให้ Fallen นะครับไม่รู้จะให้ใครนะ ให้ Fallen ไปก่อน Element Element โอ้โห โอ้โห ไม่เป็นตายเกิดนะครับ มาแก๊ก
What is my target?
โอ้แก๊กมาอีกตัวว่ะทุกคน โอเคเกมนี้เดี๋ยวผมเล่นเป็นแก๊กนะครับอีกตัวหนึ่ง Fallen ก็คือแก๊กนั่นแหละ
Master of the secret martial art.
สามนอร์แมนแล้วก็สอง Element นะครับ ไม่รู้ว่าจะเก่งได้แค่ไหนนะ ชนะก็ได้แพ้ก็ได้นะครับ ผมไม่ได้สนใจเนาะ โอ้โห แล้วเจอบ้านแรก เอ้า ผมลืมเอาตัดเลือดให้ เอ้า ไม่ใช่ดิ ลืมเอาตายเกิดให้ฟอเรนติโน โอ้โห จะรั่วเลยผม ไม่งั้น Fallen ตัดได้อีกตัวสองตัวนะ เอาตัด Fallen ไป เอ้ย ตัดคิวเลนไป สวยครับ โอเค ลบหกก็ถือว่าไม่เยอะนะ ยังไหวอยู่ ทิปหาแล้วทีนี้ เออเคียวดีไหม เคียวน่าจะ work สุดแล้วเมื่อกี้ ไอเทมแย่หมดเลยอะ อ่ะ แก๊กผมสอง โอ้ เออร์ล่อสองด้วยนะครับ มาครับแวนนะ damage จากแวนจะมีไหม เดี๋ยวหาแวนสองดาวนะครับ เล่น สองเม้นสองเดฮันไปก่อน หืม แล้วยัดของให้คิกซี่บอแบบนี้ แทงไปลูก เออ โอ้โห แทงไม่เข้าด้วย คิกซี่อย่างอึดเลยทุกคน โห แวนตีฟรีอยู่ สับด้วย เอาดิแทง เออ มาดิ มีติดเหนือด้วยนะ คิกซี่ว่ะ จะรั่ว แวนผมสองดาวละ แก๊กไหม นี่ มาครับผมก็วางที่ผมติดอย่างนี้ก็คือผมเล่น Element บ่อยนะครับ ผมผมเลยวางอย่างนี้นะ เพราะว่าที่ผมเลือกช้างวางอย่างนี้ก็คือมันล้างทั้งกระดานนะครับ ไม่ต้องวางกลาง แค่ขยับซ้ายขยับขวาอย่างละช่องอ่ะ มันจะล้างทั้งหมดเลย มันจะล้างโดนทั้งหมดกระดานเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวต้องหา ซิลแล้วก็แอสเซนกาครับ โห แล้วมีตัดเลือดแฟง ใจเย็นหน่อย สับปัก แทงลูก เฮ้ย แก๊กดูดแล้ว โอ้ ฟอเรนสอง น่าจะสู้ฟอเรนสองไม่ได้ครับ ฟอเรนสองนี่คือเก่งโคตรอะ เรียบร้อย อ่ะ ซิลมาแล้ว ต้องตามหาแอสเซนกาด่วนๆครับ เทอร์นี้เราต้องแพ้นะ แพ้ไหวไหม ผมเปลี่ยน damage มาให้แวนนะครับตอนนี้ แล้วก็ให้เออร์ลอได้สับ โอ้โห ชนะปะเนี่ย เฮ้ย ฮายาเขาน่าจะเก่งอยู่นะ น่าจะแพ้ครับ เกิดมาน่าจะรูดรูดใส่ผมเลย นั่นไง โอ้ไกอาด้วย <laughs> ตีไม่เข้าเลย อ่า มาอีกครับ เดี๋ยวต้องทำช้างสองดาวนะ ถึงจะเล่นง่ายนะครับเกมนี้ ตอนนี้มันไม่ง่ายเลยนะ เรามาโผล่คอมโบแปลกในดงตีนอีกแล้ว ดงตีนนะครับ บอกเลยว่าดงตีน จะสู้ได้ไหมแค่นั้นแหละ หืม ยานะ แล้วมุมนั้น เอ้ย ดีนะยังมี Fallen เข้าไป โอ้ ถ้าไม่มี Fallen เนี่ย อาจจะไม่แตกนะครับ โอ้โห ไอเทม เหลือจะเชื่อเลย ไม่สี่เมนนะทุกคน ขาดแอสเซงกา ที่หลักๆนะที่ผมมองนะครับ หนึ่ง สอง สาม ห้าบีด ห้าบ้านเล่นบีด อาจจะเป็นทั้งหมดก็ได้ เดี๋ยวเขาโยกนะครับ เพราะว่าแรงประมาณนี้เดี๋ยวเขาโยกมาเล่นบีดอยู่แล้ว แต่มันก็ออกได้หลายหน้านะ บางทีตัวบีดตัวสุดท้ายไม่ออกเขาอาจจะโยกไปฟอร์ซับบ้างก็ได้นะครับ แล้วแต่คนเหมือนกัน แต่เราจะไหวไหมเนี่ย แต่แวนตีแรงอยู่นะ แต่ตีนาคอสตายเหรอ แค่นั้นแหละ โอ้โห นาคอสมีตายเกิดด้วย โอ้โห ได้ลามอีกนะ คือเสมอ มาได้อยู่ โอ้โห ไอเทม อะไรครับเนี่ย เกาะสะท้อนให้ช้างไหมเคียวเยอะแล้วไม่อยากได้เคียวแล้วอ่ะ สร้อยเลือด เกาะสะท้อนสร้อยเลือด เกาะสะท้อนให้ช้างครับบอกเลยขอช้างสองเอ้ยมาว่ะ เอาเว้ยเอาเว้ยอ่ะมาช้าง อือหือบอกเลยครับช็อตนี้ เจมแจมไป อืมว่าไงดีทุกคน อือหืออย่างนี้แล้วกันนะน่าจะโอเคแล้วอ่ะเปต้า เอาไป ใส่ให้เปต้าให้หมด ตีไวๆจะได้เป่าไหมโอ้โหเจอพี่เบนอีก อืมเป่าตัวเดียว เฮ้ยแต่แวนตีนาเขาตายโอ้โหมี Fallen ด้วยเหลือจะเชื่อ เฮ้ย Fallen ตายปะ เกิดมาโดน อืมบอกเลยเกิดมาโดนโอ้เสมอ อืมผมจะเอายังไงดี สี่เมตรไม่ขึ้นสักทีนะครับตอนนี้ อย่างนี้ work ไหม น่าจะพอได้อยู่ ตอนนี้คือผมเพิ่ง damage จากเปต้านะครับแต่ item <laughs> ไม่ใช่เลย item ไม่ให้ มันไปแทบจะไม่ได้เลยแหละ Element เนี่ย
How may I help you?
ถ้าจะไปให้ให้เล่นแบบอะไรนะตัวของ Fallen นะครับต้องมี Aov ตัดเลือดอ่ะโอ้โหแล้วเจอแฟงตัดเลือดสองชิ้น โอ้โหแล้วช้างผมทำอะไรไม่ได้เลยเกมนี้ โอ้โหเน็ตหลุดปะเนี่ย โอ้โหปาดไม่เข้าเลยอะ หลุดมาทุกคนเหลือสี่ห้าตัวเลย อืมสองดาวหมดเลยโอ้โหสิบเจ็ดแต้ม แฟงก็เล่นผมเยอะเกิน ดู item ที่ให้ผมเลือกดิไม่มี item สวยๆเลย
Magic pervades.
กว่าจะมานะแอสเซนกา ผมนี่จะร้อง ไม่ไหววะทุกคน ปาดไปลูก ยอนตายก็น่าจะโอเคนะ เปต้าตายปะ เฮ้ยยอนตายเฮ้ย เฮ้ยหรือตีเปน่าดิโอเปต้า โอ้ไม่เปต้าไม่ตายด้วยบอกเลยช็อตนี้โอ้ผมอยู่ยากว่ะ เหลือสามห้าละ turn สิบสี่ แล้วผมจะรอดยังไงวะเนี่ย อืม ตัวเปลี่ยนเกมมาละ สี่เมนสองฟอร์หนึ่งม้า เดี๋ยวรอผมขึ้นเก้านะทุกคนเดี๋ยวรอผมขึ้นเก้านะ ถ้าผมขึ้นเก้าเดี๋ยวผมจะลงเป็นตัวของอะไรนะ ลิกเตอร์กับแวนนะครับต้องหาลิกเตอร์กับแวนนะ สองตัวสุดท้ายเดี๋ยวผมรีหา ตัวของดีแลกก่อน นั่นไงเจอพอดีเลยโอเค สวยๆไปครับ แล้วก็เดี๋ยวไปหาลิกเตอร์อีกตัวหนึ่งนะตัวสุดท้ายละ โอ้โหตายเกิดมาอีกน่าจะเป็นโอฟนะจะดีมากเลยถ้าได้โอฟอะ
A I.
โอ้โหม้ามาอีกตัวทุกคน
Water is
ซื้อไว้เลยแล้วกัน ตอนนี้ก็คือสี่เมตรนะครับสองฟอร์แล้วก็สองกันเวทเนาะ เรียกสั้นๆแล้วกันสองกันเวทนะครับ
Around me.
ตอนนี้เลือดเหลือสามห้าเทิร์นสิบหก โอ้โหเจอแฟงบ่อยเกินอะแฟงใจเย็น มาโดดหน่อยลูกเออ โหสู้แฟงไม่ไหวแตก คิกซี่แตกไปหน่อย มาโดดดิโอ้โหมาไม่ได้โดดด้วยโอ้โหปาดว่าว ตีฟินิกให้ตายสวยโอเคเหลือสองตัว ผมเหลือยี่สิบเจ็ดแต้มแล้วอ่ะจะแตกแล้วทุกคนไม่ไหวแล้วเนี่ย ไอเทมมันไม่ให้อ่ะไอเทมมันไม่มาทางนี้ มาผมขอสมุดเขียวแล้วกัน โอเค สมุดเขียวครับอืม เปต้าไปตีเร็วๆเนี่ย เกมนี้พึ่ง damage จากเปต้าจริงๆผมบอกเลย แต่ตอนนี้ผมพึ่งม้าละ ม้าสมุดนะครับ ต้องไหวดิ เหลือสี่ตัวผมต้องทำสองดาวให้ได้อะโอ้โหแล้วบ้านแฟงเวอร์เลยอะไอเทมอะ ตัดเลือดคิกซี่สองตัวเหลือจะเชื่อ แล้วผมจะสู้ยังไง โหบ้านนี้ไหวปะโอ้นาคอส โห เออร์ลอเออร์ลอก็ถือว่าเอาเรื่องนะครับ สำหรับผมโอเคเลยนะ เออร์ลออะ ตีให้ตาย ม้า มาลูกพ่อ ม้า โดดลูก โอ้โห ไม่ได้โดด ตีทีนึงแก๊ก พักสวย เอาเว้ย เอาเว้ย มันต้องขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะตอนนี้ ผมว่าถ้าไม่ขยับไม่ได้ละ ผมจะรีบขึ้นเก้านะครับ เดี๋ยวหาลิกเตอร์อีกตัวหนึ่ง ถ้าไม่มีลิกเตอร์ combo ไม่ครบนะครับ โห มีตัดเลือดกันหมดเลยอะ มีม้าเหมือนกันเลย สู้ยังไงครับเนี่ย โห เนี่ยคาถาใบเอาไม่ใช่คาถาใบนี่ตัดเลือด โอ้แฟงก็เอาเกิน ผมจะแตกอยู่แล้ว ผมเหลือยี่สิบเจ็ด แข็งใจเข้าไว้ลูก ช้าง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ละ รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โห ผมแพ้อีกแบบนี้ เปต้าปาดไปดิ เฮ้ย สวย โอ้ โดนคิกซี่ด้วย เฮ้ย ม้า เอ ไอ ว่ะ เฮ้ย โอ้ ทุกคนบอกเลยครับ แฟงถึงกับงงอ่ะ โอ้ ม้า เอ ไอ จัด ดูดิ ขนาดจังหวะโดดยัง เอ ไอ อ่ะ เอ้ย โคตรเอาอ่ะ รอบเนี้ย <laughs> ม้าผมโคตร เอ ไอ เลย รอบนี้นะ พอติดเบอร์ เอ ไอ จัด นั่นไง ผมบอกแล้ว มี support บ้านเดียว นอกนั้นบีดหมดเลย เฮ้ย ค่อนข้างยากครับ เกมนี้ แต่ก็จะพยายามให้ติด top สี่ให้ได้นะ ลุ้น ลุ้นเต็มที่ ถึงแม้ combo เราจะเป็น combo แปลกนะ โห แล้วเจอพี่แบงค์ โห ไหวปะวะ โห มาหลอด โอ้ มาหลอดพี่แบงค์โคตรเอาเลย มีตัดลงตัดเลือดด้วย เทนตายยัง เอ้ย เทนตายแล้ว ม้าโดดลูก ต้อง เอ ไอ แล้วนะม้า เอ้ย โดด จังหวะโดดพอดีสวย โอ้โห ไม่ไหวหรอ เฮ้ย ไหวดิ เหลือตัวเดียวละ ปาร์ค สวยครับ มา ยังไม่มีใครแตกสักป้าหรอ เทิร์นยี่สิบแล้ว อ่ะ ผมขยับมาที่สี่แล้วทุกคน เลือดเหลือกันปิ่มๆนะตอนนี้ มีบ้านพี่เบนซ์กับผมนะที่แปลกนะครับ นอกนั้นก็ไม่ค่อยแปลกสักเท่าไหร่ มา โห มีทอย มีซับฟ้า มีซับเขียว ถ้าทอยนี่ก็ม้าฟูนะครับ ออกมา ซับเขียวเปต้าดีกว่าวะ อย่างน้อยก็ได้ปาดนะ สำหรับผมอย่างน้อยก็คือได้ปาดเนาะ มันก็ยังดีแหละ ลงม้าไปก่อนอีกตัวหนึ่งนะครับ แอเซนก้าสองอีก
Battle is life. The thrill of battle. The door to another dimension opens.
มา ม้าสองตัวจะไหวไหม ม้าผมสองตัวนะครับ ไป ลุย วันนี้ก็ โอ้ ไอเทมก็อาจจะไม่ดีเหมือนกันนะ แต่เขาเล่นบีดไง มันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายกว่านะ แล้วเจอพี่เบนซ์ไหวปะเนี่ย แต่ม้าสองตัวน่าจะไหวมั้ง โห ไม่ไหววะ โดดดิ เฮ้ย ไหวเว้ย ชิบหายละ น้าเอาผมไม่ลงปะเนี่ย โห พี่เบนซ์ เอาหน่อยพี่ เออ ดีนะช้างยังตายอยู่ โห ถ้าช้างไม่ตาย พี่เบนซ์แตกแน่ โอ้โห อะไรเนี่ย มาซับฟ้าให้ช้างครับ อย่างน้อยก็มีล้างให้ ม้าแล้วกัน ม้าอีกตัวหนึ่ง อ่า ลิกเตอร์ผมมาแล้วครับ โอเคครับ คอมโบผมครบละ โอเค สวยๆไป คอมโบครบละ อยากรีหาม้าสอง โอ้โห ลิกเตอร์สองก่อนเฉย ใส่ลิกเตอร์ไปก่อน โอ้ ใส่ทันแค่เดียวว่ะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย สวยครับ ปาดไม่โดนม้าผม ปาดไม่โดนม้า ปาดไม่โดนม้า ลิกเตอร์ยื้อไว้ ม้าโดด อย่าแตก ต้องชนะ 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 โอ้โห เรียบร้อย เฮ้ย แต่ม้าโดดอยู่ โอ้โห แพ้ว่ะ เฮ้ย โอ้โห ไม่ทัน แพ้อยู่ดี อ่ะ อุ้ย พี่แบงค์ เอ้ย แตกไปสองบ้านละ พี่แบงค์ก็แตก เฮ้ย แตกสาม ห้าบ้านสุดท้ายครับผมขอลุ้นอีกบ้านหนึ่งแตกไป ไม่ขออะไรเลยติดสี่ก็โอเคละทีแรกเหมือนจะแตกแปดนะครับ หนึ่งในสี่นี่ผมโอเคเลยเกมนี้
Life is all just
โห ผมหาม้าสอง ขาดตัวเดียว โอ้ไม่เจอว่ะทุกคน
Is life.
ได้ม้าหนึ่งดาวกับช้างสอง สองดาวตอนนี้ โหม้าแฟงแทบจะฟูโอ้โหเทลก็ฟูเลยนะไอเทมเทลอะ ไม่น่าส่องผมบอกเลยผมไม่น่าส่อง จริงๆ คือเกมวันนี้ผมเจอแฟงบ่อยมากครับ หลายรอบด้วย และไอเทมผมแม่งไม่ค่อยดีไง เฮ้ยแต่ตัดได้สองฝั่งนั้น ตัดไม้ให้ได้ตัดไม้ให้ได้ โอ้ม้าไม่ได้โดดม้าผมโอ้ถ้าม้าผมได้โดดมีโอกาสชนะ โอ้ยโอเคยังไม่เยอะเท่าไหร่ เอ้าไอ้นี่แตกแล้วทุกคนสวย อ่าผมติดสี่แล้ว โอ้โหลุ้นกันละนาวครับช็อตนี้ไอเทมไม่ให้ไงเสือกอยากเล่นอีกผมอ่ะดื้อ ดื้อด้านจัด โอเคครับคอมโบประมาณนี้เนาะ มาเดี๋ยวรอมาลุ้นกันต่อแต่ผมว่า โอกาสรอดยังมีอยู่ อุ้ยช้างจะสามว่ะ โอ้ขอเจอบ้านเลือดเลือดเก้าไม่มีตัดเลือดแต่เขามีเปต้าว่ะ น่าจะไม่เข้านะเปต้า ไปครับ โอ้ทำไมไม่ปาดขวา โอ้แล้วปาดว่าวไปทีนึงเหลือจะเชื่อเลย เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ โดดสวยครับ มาได้โดดเปต้าตีหมึกแล้ว มาโดดอีกโอ้โหมาไม่ยังไม่โดดอีก เออได้โดดละ ช้างล้างพอดีไง พับโอเคสวยๆโดดมา โอ้โหชิบหายแล้วไม่ตายสักตัว โอ้ผมเหลือสิบสองเรียบร้อย พอดีเป๊ะ โอ้โหแตกพร้อมกันครับหรือจะเชื่อเสมอแตกอีกแล้ว โอ้โหได้สี่ ทำไมไม่ได้สามเมื่อกี้เลือดผมเหลือเยอะกว่าด้วยแล้วเขาแตกก่อนผมด้วย โอ้โหจบแล้ว โอ้เสียดายว่ะทุกคนน่าจะได้ลุ้นท็อปสามอยู่นะเกมนี้โอ้โหผมน่าชนะมากเลยอะ แค่หันไปตีเทลอีก ตัวหนึ่งให้ตายจบเลยหรือหมึกตายเนี่ยผมไม่แตกนะครับ เสียดายจัดเลยโอเคครับผมก็ประมาณนี้แหละก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมส่วนคลิปหน้า ผมจะทำคอมโบอะไรก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะโอเคครับผมผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ